ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ใช้คำนี้ดีกว่านะถามว่ากี่ปีคืนทุนเนี่ยต้องคิดสองอย่างคือถ้าที่มีอยู่แล้วผมว่าปลูกไปแล้วสามปีให้ผลผลิตถ้าเก็บลูกอีกประมาณสัก สามสี่ ปีก็คืนทุนแล้วแหละหลังจากนั้นก็เก็บกำไรกินไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าที่ซื้อมาอาจจะต้องใช้เวลาคืนทุนอาจจะมากกว่านั้นอาจจะต้อง เจ็ดแปด ปีถึงจะคืนทุนเพราะว่าอนาคตสดใสมากมะพร้าวน้ำหอมไทยเนี่ยปลูกเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะแต่ปลูกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดเพราะว่าตลาดเครื่องดื่มจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมมีการขยายตัวอย่างมากฉะนั้นเนี่ยโอกาสของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมสู่การแปรรูปอย่างตลาดโลกยังมีอนาคตอีกสดใสอีกยาวไกลนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรนะในสวนมะพร้าวนะเป็นลูกชาวสวนของที่อำเภอดำเนินสะดวกเรามีผลผลิตของเราเองแล้วแล้วก็เห็นว่าผลผลิตของเราเนี่ยมีเสน่ห์ครับอร่อยหอมหวานแล้วก็มีรสชาติที่ดีแล้วก็ในสมัยก่อนมะพร้าวน้ำหอมก็ยังไม่เป็นที่รู้จักในประเทศไทยแล้วก็ในตลาดโลกมากนักก็เลยพยายามหาวิธีนำสินค้าเราออกไปขายเริ่มต้นในประเทศก่อนนะครับต่อมาก็เห็นว่าเอ๊ะสินค้าตัวนี้น่าจะมีโอกาสเติบโตในตลาดโลกได้ก็เลยนำออกไปขายยังต่างประเทศก็เลยทำให้ NC Coconut เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าเราเป็นชาวสวนที่อยากนำผลผลิตที่ดีของเราเนี่ยออกให้คนได้รู้จักก็เลยขายในประเทศอยู่ช่วงหนึ่งก็เห็นว่าตลาดโลกน่าจะมีความต้องการก็เลยเปิดบริษัท NC Coconut ขึ้นมาเพื่อที่จะเอามะพร้าวของเราเนี่ยไปขายยังตลาดโลกครับ การปลูกถ้ามองนะครับมันจะมีปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงหลักๆนะคือคือพื้นที่มีความเหมาะสมไหมอย่างแรกเลยคือมีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำเนี่ยเพียงพอไหมมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชที่ใช้น้ำเยอะนะอันดับที่สองคือดูสภาพดินที่เหมาะสมไหมอันดับที่สามก็คือเรื่องของพันธุ์เนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับถ้าเราได้พันธุ์ดีผลผลิตก็จะออกมาดีแล้วก็คุ้มค่านั้นพันธุ์เนี่ยต้องเลือกพันธุ์ที่เป็นมะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์แท้จะให้เรื่องของรสชาติที่อร่อยหอมหวานจะให้ผลผลิตที่ดีคือมีปริมาณลูกต่อทลายที่สูงทำให้รายได้ของเราก็สูงตามไปด้วยฉะนั้นการเลือกพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่แท้เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องหาแหล่งพันธุ์ที่ดีนะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีการตรวจสอบได้ในในระดับยีนนะโดยเทคโนโลยีนะครับของมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะการออกแบบดีไซน์แปลงซึ่งมันก็มีการปลูกที่หลายลักษณะนะตั้งแต่ถ้ามีปริมาณน้ำเยอะชาวสวนราชบุรีเนี่ยก็นิยมขุดเป็นร่องน้ำเพื่อกักเก็บน้ำสร้างความชุ่มชื้นนะครับส่วนถ้าพื้นที่ตรงไหนที่ไม่ได้มีน้ำเยอะขนาดนี้ก็จะใช้เทคนิคหรือวิธีการแบบอื่นก็ได้เช่นปลูกบนพื้นที่ราบก็ได้นะแต่ว่าอาจจะใช้ระบบน้ำหยดหรือสปริงเกอร์ให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่เป็นสูตรตายตัวปรับตามเหมาะสมตามสภาพของพื้นที่นั้นๆดูปริมาณน้ำเป็นหลักถ้าเราปลูกในระยะที่ผมแนะนำนะครับก็ตั้งแต่ประมาณหกเมตรถึงหกเมตรห้าสิบเป็นระยะที่เหมาะสมเฉลี่ยหนึ่งไร่นะก็จะปลูกได้ประมาณสักสี่สิบต้นไม่เกินสี่สิบห้าต้นโดยประมาณนะ จริงๆทุกช่วงเวลาเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มการปลูกเขาก็เหมือนเด็กเล็กอะครับ ต้องเอาใจใส่ดูแลให้มาก โดยเฉพาะ สาม เดือนแรก หก เดือนแรกเนี่ย การรดน้ำต้องต่อเนื่อง แล้วก็ให้ปุ๋ยให้สารอาหารที่เหมาะสมตามเวลา ต้นมะพร้าวเล็กเหมือนเด็กเล็ก ทานเยอะเกินไปก็ใช่ว่าจะดี ก็อาจจะให้แต่เพียงพอที่เหมาะสม พอเขาเริ่มเข้าสู่ระยะการให้ผลผลิตแล้วเนี่ย โดยประมาณก็ สอง ปีครึ่งเป็นต้นไปถึง สาม ปี เราก็ต้องเอาใจใส่ เพราะว่าผลผลิตเขาจะออกอย่างต่อเนื่อง ประมาณ อ่า สิบห้า วันเก็บผลได้หนึ่งครั้ง ปีหนึ่งเก็บผลได้ ยี่สิบสี่ ครั้ง แล้วก็ให้สารกำจัดแมลง ถ้าดูว่ามีแมลงรบกวน ถ้าไม่มีก็อาจจะเว้นได้ แล้วก็ต้องมีอาหารเสริมให้เขาบ้าง ทางใบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมาะสมที่จะให้เขามีปริมาณผลผลิตที่เพียงพอ ผลผลิตเนี่ยจะออกเยอะประมาณสักเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยผลผลิตก็เริ่มออกเยอะขึ้น ฤดูหนาวก็จะเยอะขึ้น อ่า แล้วก็ต้นปีก็ยังเยอะอยู่ นี่คือสภาวะปกตินะครับที่อากาศเป็นปกติ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อากาศไม่ได้เป็นปกติเท่าไหร่นะ บางช่วงบางปีสภาวะลานิญาเยอะเช่นฤดูฝนเยอะเนี่ยผลผลิตมะพร้าวก็จะมาดี แต่ถ้าปีไหนเอลนีโญเข้ามาปริมาณฝนก็จะน้อย อากาศก็จะร้อน ปริมาณผลผลิตก็น้อยตามไปด้วย แนวทางที่หนึ่งคือเป็นผลไม้ เขาก็จะนำไปปอกเปลือก อ่า เพื่อปรับขนาดให้เหมาะสม อาจจะลูกที่เราเก็บผลผลิตได้ส่วนใหญ่จะลูกมาตรฐานจะอยู่ประมาณสักโลหกโลเจ็ดโลแปด นี่คือลูกไซส์มาตรฐานพอเราไปปอกเปลือกออกบางส่วน ลูกจะเหลือขนาดประมาณสัก หนึ่ง กิโลกรัมถึง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมโดยประมาณนะฮะ จะเป็นไซส์ที่ขนาดตลาดมีความต้องการมากที่สุดนะครับ หรืออาจจะไปถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมหลังจากปอกเปลือกแล้วเนี่ย เขาก็ปอกเปลือกออกตามรูปทรงที่ตลาดต้องการ เหตุผลไม่มีอะไรฮะ เพื่อปรับขนาดลดขนาดและควบคุมคุณภาพ เราจะเน้นการตัดที่เนื้อสองชั้นเพื่อให้รสชาติหอมหวานตามที่ตลาดต้องการ เพราะถ้าเราตัดอ่อนเกินไปรสชาติจะติดเปรี้ยว ตลาดจะไม่ต้องการ แล้วก็อายุการเก็บก็ได้ไม่ยาวนานส่วนถ้าเราตัดแก่เกินไปอาจจะมีรสชาติที่ไม่อร่อย มีรสชาติที่ติดซ่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็มาปอกปอกเปลือกตัดแต่ง แล้วก็ควบคุมคุณภาพในในลายผลิตที่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็บรรจุลงกล่อง แล้วก็ขึ้นคอนเทนเนอร์ส่งออกไปยังลูกค้าต่างประเทศที่ที่มีคำสั่งซื้อมาหาเรา คือมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนำเข้าสู่โรงงานเสร็จแล้วก็หลักของเขาก็คือเขามีน้ำในลูกที่อร่อยมาก หอมหวานเนี่ย เขาก็เอาเอาน้ำในลูกเนี่ยเอาออกมาจากลูกเนี่ยมาเป็นเครื่องดื่มใส่บรรจุภัณฑ์เช่นใส่ขวดใส่กล่องอะไรเงี้ยให้มีความสะดวกต่อการรับประทาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถคงรสชาติที่ดีของเขาได้ แล้วก็คงคุณค่าทางสารอาหารได้ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีการเติบโตอย่างมาก ก็คิดว่าสองผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้มูลค่าทางการตลาดของมะพร้าวน้ำหอมมีมูลค่าสูงขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงทางการตลาด และมีความมั่นคงทางด้านของรายได้ด้วยครับ จริงๆเรื่องการตลาดเราก็มีการทำทั้งเรื่องของออกทั้งออนไลน์นะเราก็มีช่อง YouTube มีช่อง TikTok ของเราด้วย แล้วก็มีการออกสื่อต่างๆ แล้วก็โปรโมทสินค้าเราทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราก็มีคู่ค้าที่นำสินค้าเราไปจัดจัดจำหน่ายในต่างประเทศก็หลายประเทศอยู่นะครับ ก็มะพร้าวน้ำหอมไทยก็เป็นที่ต้องการของตลาดโลกครับ เรื่องการตลาดก็ตัวของเขาเองเนี่ยขายตัวเองได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีความอร่อยมีมีเสน่ห์ของเขาเอง ปัจจุบันเนี่ยมันก็โตทั้งคู่นะฮะ ทั้งรูปผลสดก็ขายดี ทั้งรูปของแปรรูปใส่ขวดก็ก็ขายดี ต่างคนต่างมีตลาดของตัวเอง พอปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ใช้คำนี้ดีกว่านะ เพราะว่าอนาคตสดใสมาก มะพร้าวน้ำหอมไทยเนี่ยปลูกเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะ แต่ปลูกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด เพราะว่าตลาดเครื่องดื่มจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมอ่ะมีการขยายตัวอย่างมาก ฉะนั้นเนี่ยโอกาสของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมสู่การแปรรูปอย่างตลาดโลกยังมีอนาคตอีกสดใสอีกยาวไกลนะครับ ตลาดที่เราขายอยู่ปัจจุบันก็มีทั้งในเอเชียนะครับ มีมีฮ่องกง มีจีน แล้วก็ที่ตลาดที่อเมริกา แล้วที่ตะวันออกกลาง เราก็ขายอยู่หลายประเทศอยู่ครับ อนาคตการเติบโตดีนะครับ ก็คิดว่าตัวเลขก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นที่พอใจนะครับ ก็ถือว่าเราเติบโตในแต่ละปี โดยเฉพาะอนาคตเราน่าจะเติบโตในกลุ่มของเรื่องเครื่องดื่มมากขึ้น เพราะว่าตลาดตรงนี้เราเห็นว่ามีศักยภาพมากขึ้น แล้วก็เรายังมีอีกเรื่องนึงที่เราการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม เรานำเรื่องของสิ่งเหลือทิ้งในโรงงานนะครับ มาต่อยอดมาแปรรูปเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ใช้ของเราเอง แล้วก็ขายในกลุ่มพืชต่างๆ ไม่ว่าจะกลุ่มมะพร้าวหรือกลุ่มพืชทุเรียนหรืออะไรหลายๆอย่าง ก็ทำให้เรามีรายได้เสริมจากตรงนี้ด้วย แล้วก็ทำให้พืชที่นำปุ๋ยอินทรีย์เราไปใช้ได้ผลผลิตที่ดี ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าเราได้รับประโยชน์ร่วมกัน จริงๆเริ่มต้นการปลูกมีพื้นที่ไม่มาก สองแปลง ห้าสิบ ไร่ แล้วก็เราขยายตอนนี้ก็เป็นหลักแค่ร้อยไร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราทำมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการพัฒนาเรียกว่ากระบวนการผลิต แล้วก็พัฒนาสินค้าแปรรูปสินค้าให้มันน่าสนใจมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขยายตลาดไปยังต่างประเทศให้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มตัวลายสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ เราเน้นที่จะรวบรวมจากเพื่อนจากกลุ่มสมาชิกจากวัตถุดิบที่เรามีในพื้นที่หรือต่างพื้นที่ออกมาเพื่อนำมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม นั่นคือจุดที่เราเห็นว่ามันเป็นโอกาสมากกว่า ผมก็เริ่มต้นจากเกษตรกรชาวสวนเนี่ยนะครับ ก็พัฒนาตัวเองมาเป็นผู้รวบรวมของไปส่งในตลาด หลังจากนั้นก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยสู่การพัฒนาเป็นโรงงาน แล้วก็เป็นผู้ส่งออก มันก็เลยยอดการขายก็เลยเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เราเห็นว่ามะพร้าวน้ำหอมเป็นผลไม้ที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วปัจจุบันก็นับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของเมืองไทยแล้ว สร้างรายได้ให้กับเมืองไทยไม่น้อย เป็นหลักหมื่นล้านแล้วนะครับ เราก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งอะที่เป็นเกษตรกรในพื้นที่ที่อยากนำผลผลิตมาสร้างมูลค่าเพิ่มออกสู่ตลาดโลกครับ